กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็เหมือนเดิมครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอาจจะลงคลิปช้าไปนิดนึงนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยตอนแรกผมอัดคลิปเสร็จแล้วนะครับผมเป็นคลิปที่ผมได้ไป test นะครับผมเป็น test sniper ใหม่เป็น Barrett เอ็ม แปดสอง บี กับ overzone นะครับผมแต่ก็คลิปมันหายนะครับผมก็เลยต้องมาอัดใหม่นะครับผมก็เลยคลิปนี้น่าจะไม่มี overzone ออกในคลิปนะครับผมก็ต้องขออภัย overzone มาณที่นี้ด้วยนะครับผมที่ไปชวนอัดแล้วก็ไม่ได้เอามาออกคลิปเพราะว่าคลิปมันหายนั่นเองนะครับผมเนาะก็นั่นแหละนะครับผมในส่วนของวันนี้นะครับท่านผู้ชมเราจะมาพูดถึงโซนฟรีสไตล์ใหม่กันนะครับผมแล้วก็เป็นปืน Barrett เอ็ม แปดสอง บี ใหม่นะครับผมที่มีข่าวมาว่ามันสามารถยิงทะลุไอซ์วอลได้นะครับผมผมจะมาเอ่อ test ให้ดูด้วยนะครับผมว่ามันจะทะลุไอซ์วอลได้จริงๆหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ตอนนี้เหมือนว่าจะมีบั๊กเกี่ยวกับปืนไอ้ Barrett เอ็ม แปดสอง บี ด้วยนะครับผมเราจะมาดูกันว่ามันจะบั๊กยังไงนะครับผมแล้วบั๊กตัวนี้มันเป็นผลดีหรือว่าผลเสียนั่นเองนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเราจะไปดูเป็นโซนฟรีสไตล์กันก่อนนะครับผมบอกได้เลยว่าเปลี่ยนแบบเรียกได้ว่าเยอะมากๆนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรา warp ไปโซนฟรีสไตล์กันเลยนะครับผมไปกันเลยครับผมโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโซนฟรีสไตล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจุดแรกที่เราเข้ามาเลยจะเป็นจุดซ้อมยิงนั่นเองนะครับผมลักษณะจุดซ้อมยิงก็จะเปลี่ยนไปแบบเยอะมากๆเลยนะท่านผู้ชมเรียกได้ว่าคือตอนแรกเนี่ยมันเป็นแบบว่ากลางแจ้งใช่ไหมครับอันนี้คือแบบเป็นแบบห้องแบบเท่ๆเลยนะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นกล่องซื้อปืนนะครับผมสังเกตนะครับผมว่าจะมีจุด warp อยู่สองฝั่งนะครับผมนี่เลยเนาะฝั่งสีเขียวนะครับผมจะเป็นห้องแชทนะครับผมแล้วก็ฝั่งซ้ายที่เป็นสีแดงเนี่ยจะเป็นโหมดอ่าโหมดซ้อมรบหรือว่าโหมดซ้อมยิงนั่นเองนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราออกไปดูโซนห้องแชทกันดีกว่านะครับผมว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับผมเนาะจากที่ดูๆแล้วนะครับผมในตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเราจะมาสังเกตรอบๆกันเลยนะครับผมว่ามีอะไรเปลี่ยนเฮ้ยรถท่านผู้ชมมันมีรถด้วยว่ะเฮ้ยอย่างแนวเห็นเขาบอกว่ามันมีสนามแข่งรถด้วยใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปดูสนามแข่งรถกันด้วยนะครับผมแต่ทำไมคันนี้เขาเอาเอามาไว้อย่างนี้เลยครับเนี่ยเออทำไมไม่เอาไปขี่ในสนามดีๆครับเนี่ยมามาขี่มุดอะไรครับเนี่ยน่าจะเบื่อแล้วนะครับผมน่าจะขี่วนจนเบื่อแล้วเนาะ <laughs> อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวเราวิ่งไปหาตัวเออเป็นสนามแข่งกันดีกว่านะครับผมเนาะการใช้รถเนี่ยอาจจะมีการแบบแย่งกันนิดนึงนะเพราะว่าเขา drop ให้แบบว่า drop ให้รถชนิดละคันนะครับผมก็มีเป็นเอ่อรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมหนึ่งคันเนาะรถตุ๊กๆหนึ่งคันนะครับผมรถกระบะหนึ่งคันรถจี๊ปหนึ่งคันรถสปอร์ตหนึ่งคันแล้วก็รถบิ๊กฟุตหนึ่งคันนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะมีเอ้ยแล้วก็มีไอ้เจ้ารถครึ่งบกครึ่งน้ำด้วยนะครับผมเนาะอีกหนึ่งคันเนาะก็อย่างละคันนั่นแหละนะครับผมเนาะอันนี้เข้ามาวนทำไมครับเนี่ยผมก็อาศัยนั่งเอานะเพราะว่ารถเนี่ยมันหาขับยากมากๆนะครับผมนะแล้วเขาไปไหนครับเนี่ย <laughs> ผมจะไปทัวร์ซะหน่อยโอ้โหนึกว่าจะวน เดี๋ยวเราวิ่งเอาก็ได้นะผู้ชม <laughs> น่าอนาถว่ะมาช้าก็แบบนี้นะครับต้องไปอัดแบบตอนคืนนะครับผมถึงจะไม่ค่อยมีคนเล่นเนาะแบบรถจอดเรียงเลยนะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมเออกดนั่งไม่ได้เอ้าใจเย็นไปด้วยเอ้ยไปด้วยเอ้ยโอ้โหสงสัยเราต้องวิ่งแล้วนะครับผมนะเพราะว่าไม่มีรถให้เราเล่นเลยท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นในจุดของจุดเหินนะครับผมเหมือนแบบว่า จุดพุ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าคือมันไม่ได้พุ่งนะมันเป็นแบบว่าเป็นอ่าเป็นที่เหินเฉยๆนะครับผมไม่ได้มีแบบพอขึ้นลูกศรจะพุ่งแรงขึ้นอะไรแบบนี้ไม่มีนะครับผมไม่เหมือนเกมพวกอ่าเกมแข่งรถเนาะนะครับผมจะเป็นอ่าเป็นแบบเหินเฉยๆนะครับผมเนาะรถที่เอ่อรถอะไรไม่แรงเนี่ยก็จะเหินแบบเหินไม่ถึงนะครับผมเนาะ คือแล้วตอนนี้นะครับคือแบบคนขับรถเนี่ยมันจะยืนด้วยนะครับผมนะสังเกตจากเมื่อกี้เลยนะครับผมจะเป็นแบบขับรถแบบยืนนั่นเองนะครับผมเนาะก็เราจะไปลองวิ่งวนสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมว่ามันจะวนไปแบบได้ไกลแค่ไหนเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ map นะครับผมเมื่อกี้ที่ผมโชว์ขึ้นก็จะเป็นในส่วนของ map เราก็จะวิ่งวนอุโมงค์ครับผมคืออุโมงค์ตอนแรกเนี่ยถ้าคุณถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับผมตอนที่เราอยู่ในจุดซ้อมยิงนะครับผมมันจะมีตัวเสียงรถด้วยนะครับผมก็คือมันเป็นอุโมงค์นะครับผมอุโมงค์ด้านล่างของไอ้เจ้าจุดซ้อมยิงนั่นเองนะครับผมในส่วนของตัววิ่งรถตัวนี้นะครับผมเป็นทางแข่งรถตัวนี้มันอยู่ข้างใต้อุโมงค์มันเป็นอุโมงค์ที่อยู่ข้างใต้ของไอ้เจ้าจุดอ่าจุดฝึกซ้อมนั่นเองนะครับผมเนาะ แล้วก็เรื่อง skill ดีเจอ่า skill ดีเจอโลกนะครับผมที่มีการปรับเปลี่ยนให้ไปใช้กับตัวอื่นได้เนี่ยก็ยังมีหลายคนที่อ่ากำลังเข้าใจผิดอยู่นะครับผมซึ่งผมก็ได้บอกไปในอ่าไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับผมว่ามันจะสามารถใช้ skill กดเนี่ยได้เพียงแค่หนึ่งช่องเท่านั้นนะครับผมหากคุณอ่าสมมุติว่าคุณเล่นเป็นตัวดีเจนะครับผมคุณก็จะอ่าไม่สามารถใช้ skill กดของตัวอื่นๆได้นั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันเป็น skill ติดตัวของดีเจอยู่แล้วนะครับผมที่เป็น skill กดนั่นเองเนาะก็คือคุณจะสามารถประโยชน์ของการปรับ option นี้ก็คือคุณจะสามารถเล่นตัวละครที่ไม่ใช่ skill กดเนี่ยแล้วปรับไปใช้ skill กดได้อย่างเช่นผมเนี่ยชอบเล่นฮายาโตะเพราะว่ามันหล่อนะครับผมไม่ใช่เลยเลยเพราะว่ามันหล่อแล้วมันก็เท่ด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็ skill ฮายาโตะเนี่ยก็เป็น skill พื้นฐานที่ทุกๆคนก็ชอบเล่นกันอยู่แล้วนะครับผมเนาะก็นั่นแหละเป็นการปรับให้เอา skill ดีเจเนี่ยมาใส่กับฮายาโตะได้นั่นเองนะครับผมเนาะโอเคท่านผู้ชมต่อไปเดี๋ยวเราไปโหมดซ้อมยิงกันบ้างดีกว่านะครับผมเนาะเราจะมาลองเล่นปืนใหม่กันเลยนะครับผมเป็นปืนบาเลต เอ็ม แปดสอง บี นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ปรับมาให้เลยก็คือเป็นตัวโซฟานะครับผมเป็นโซฟาที่สามารถนอนรอได้นะครับผมนอนดูแบบ เวลาแบบเราขี้เกียจซ้อมยิงนะครับผมเราก็เข้ามาแล้วก็นอนเล่นก็ได้นะครับผมหรือว่าจะกดมาแบบทีมนะครับผมแล้วก็กดมานั่งถ่ายรูปกันก็ได้นะครับผมในส่วนของมุมนี้เนาะก็ถือว่าเฟี้ยวเลยนะครับผมแบบเหมือนแบบเสี่ยนั่งรออะไรประมาณนี้นะครับผมเหมือนแบบห้องซ้อมยิงส่วนตัวในบ้านอะไรประมาณนี้นะครับถือว่าแบบเฟี้ยวมากๆเลยเนาะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปลองซื้อปืนใหม่กันเลยนะครับผมหน้าที่ ให้ซื้อปืนก็จะมีปืนประมาณนี้เลยนะครับผมมีเป็น shield gun ด้วยก็คือเป็นปืนโล่นั่นเองนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาลองไปซื้อปืน sniper ใหม่ เอ็ม แปดสอง บี กันเลยนะครับผมนี่เลยปืน เอ็ม แปดสอง บี นะครับผมจะสามารถหาได้ในโหมด rank และโหมดทั่วไปแล้วก็โหมด สี่ วี สี่ ก็มีนะครับผมราคา สองพันสองร้อย บาทนั่นเองนะครับผมเนาะในส่วนของปืนนี้นะครับผมปืนบาเรตตัวนี้จะสามารถใส่ได้เป็นปลอกปืนนะครับผมหรือว่าปลายปืนแล้วก็ magazine นั่นเองนะครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับผมว่าใส่แม็กสามเนี่ยมันจะสามารถได้เท่าไหร่เนาะนี่เลยนะครับผมเวลาเราใส่แม็กสามเนี่ยจะเพิ่มกระสุนขึ้นมาหกนัดเลยนะครับผมก็คือตอนแรกเนี่ยจะเป็นสิบนัดนะครับผมเรียกได้ว่า snipe น่าจะน่าจะเยอะด้วยมั้งผมคิดว่าเอ่อตัวกระสุนมันน่าจะเยอะด้วยนะครับผมเนาะเป็นแบบสิบหกนัดเลยท่านผู้ชมคือแบบเยอะมากๆนะครับผมเนาะคือสังเกตได้เลยนะครับผมว่า damage เนี่ยมันเยอะนะครับผมแต่ว่าคือ damage ตอนนี้เนี่ยมันยัง bug อยู่นะครับผมตอนที่ผมอัดเนี่ยแต่ไม่ต้องห่วงครับผมคือผมเอาคลิปที่ damage ไม่ bug เนี่ยมาให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับผมก็คือตอนนี้เนี่ย damage มันยิงรอบๆเอ่อยิงแบบยิงตัวเนี่ยร้อยหกสิบกว่านะครับผมแล้วก็ยิงหัวเนี่ยเก้าร้อยนะครับผมแต่ว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ย ยิงแขนมันแบบเบามากๆนะครับผมยิงแขนยิงตัวคือเบามากๆแต่ว่ายิงหัวก็คือนัดเดียวตายอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมเนาะผมคิดว่าโหมดฝึกซ้อมเนี่ยมันเอาไว้ซ้อมยิง snipe ได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมเพราะว่าแบบดูดิมันมีเป้าให้เรายิงเยอะด้วยนะครับผมแบบว่ามันต้องซ้อมเยอะจริงๆนะแบบว่าคนที่ชอบเล่น snipe นะครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่คาที่จะมาแบบ ยังไงอะกดแบบไม่ต้องเล็งก็ยิงโดนนะครับผมเนาะโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ในโหมดจุดซ้อมรบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ผมจะมาลองให้ดูว่ามันบั๊กจริงๆหรือเปล่านะครับผมเนาะนี่ครับผมหนึ่งนัดนะสองนัดเห็นไหมครับผมว่ามันยิงไม่ตายอันนี้คือบั๊กแรกเลยนะครับผมก็คือมันยิงไม่ตายแล้วก็ damage มันสูงขึ้นนั่นเองนะครับผมเนาะเนี่ยเดี๋ยวจะยิงให้ดูอีกทีนะครับผมนะเอาเอาไม่โดนอ่านะครับผมร้อยหกสิบห้านะนี่คือสองนัดแล้วนะครับผมคือ damage เข้าแบบสามร้อยกว่าๆแล้วก็คือไม่ตายนะครับผมเนาะก็คือตอนนี้เนี่ยปืนในเซิร์ฟ Advance เนี่ยปืนใหม่เนี่ยมันยังบั๊กอยู่นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอ่อเอาคลิปมาให้ดูนะครับผมเป็นคลิปที่มันยังไม่บั๊กแล้วก็เป็นคลิปที่มันยิงทะลุ ice wall ได้ก่อนที่มันจะบั๊กนั่นเองนะครับผมก็คือก่อนจะบั๊กเนี่ย damage มันจะเบาแล้วก็สามารถยิงทะลุ ice wall ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของไอซ์วอลในโซนฟรีสไตล์นะครับผมก็ต้องมารอดูกันว่าอัปเดต patch หน้าเนี่ยจะเอาเข้ามาหรือเปล่านะครับผมก็คือจะสามารถเอ่อเอาไอซ์วอลนะครับผมได้เพียงสองลูกเท่านั้นนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคท่านผู้ชมก็ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเป็นคลิปที่ผมหามากันเลยนะครับผมเป็นคลิป damage ก่อนที่จะมีการปรับ นี่เลยนะครับผมก็จะเป็นก่อนที่จะมีการบั๊ก damage นั่นเองนะครับผมเนาะก็นี่นะครับผมเวลายิงเข้าหัวก็คือแปดร้อยยี่สิบห้านะครับผมก็จะสังเกตได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยมันยังยิงตายอยู่นะครับผมเนาะอันนี้คือยิงโดนแขนโดนขาเนี่ยจะเข้าหนึ่งร้อยสิบสองนะครับผมอันนี้ก็คือยิง ice wall นะครับผมสามลูกแตกนะครับผมเอ้ยไม่ใช่สามลูกสามนัดนะครับผมยิง ice wall นี่ก็คือสามนัด ice wall แตกนะครับผมเนาะ นี่เลยนะครับผมจะผมจะมาให้ดูเวลายิงตัวด้วยนะครับผมว่ามันจะยิงเข้าเท่าไหร่นะครับผมอันเมื่อกี้คือร้อยสิบกว่านี่คือยิงแขนนะครับผมนี่เลยนะครับผมคือยิงแบบเฉียวๆเนาะ นี่นะครับผมเวลายิงตรงๆก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะครับผมแล้วก็คลิปถัดไปนะท่านผู้ชมจะเป็นการทดสอบนะครับผมว่ามันสามารถยิงทะลุไอซ์วอลได้จริงหรือเปล่านะครับผมก็จะสังเกตได้เลยนะครับผมว่านี่เลยนะครับผมนะ จะไปนะครับผมนี่คือ damage ที่เข้านะครับผมอันนี้คือใส่เกราะด้วยเนาะ ก็จะสามารถสังเกตได้เลยนะครับผมว่า damage เนี่ยมันทะลุไอซ์วอลไปเลยนะครับผมแล้วไอซ์วอลก็คือพังด้วยนะครับผมก็จะสังเกตก็จะแสแสดงได้เลยนะครับผมว่า damage จะเข้าตัวศัตรูด้วยนะครับผมนี่เห็นไหมก็คืออันนี้คือศัตรูยิงมาหาเรานะครับผมแบบปืน เอ็ม แปดสอง บี เหมือนกันนะครับผมเนาะก็คือ damage เข้าแล้วก็เข้าไอซ์วอลด้วยนะครับผมก็คือแบบทะลุไอซ์วอลมาเลยนะครับผมเนาะก็คือไอซ์วอลเนี่ยสามนัดพังนะครับผมแต่ก็เราจะสามารถยิงได้จนกว่าไอซ์วอลพังนี้ก็คือสามนัดนั่นเองนะครับผมเนาะเนี่ยเดี๋ยวจะลองลองยิงให้ดูเลยนะครับผมนะ นี่เลยนะครับผมนะนัดแรกก็คือเข้าหัวเลยอันนี้คือฟลุกมากๆนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราไปลอง test การยิงไอซ์วอลอีกสักรอบแล้วกันนะครับผมว่ามันจะเป็นสามนัดจริงๆหรือเปล่านั่นเองนะครับผมเนาะ โอเคเดี๋ยวลอง test ice wall กันเลยนะครับผมเนาะจัดไปครับผมหนึ่งนัดอ่าจัดไปนัดที่สองครับผมสองนัดร้าวนะครับผม สามนัดแตกนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยในส่วนของปืน เอ็ม แปดสอง บี ก็ต้องมารอดูกันนะครับผมว่าตอนปรับเข้ามาเนี่ย damage มันจะเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของเรื่องปืนบาเลตนะครับผม เอ็ม แปดสอง บี ที่ตอนนี้ในเซิร์ฟ Advance ยัง bug อยู่นะครับผมซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมว่าการ bug ตัวนี้มันเป็นแบบว่ายังไงเหมือนกันนะครับผมเนาะแต่ก็อย่างที่ผมเอาให้ดูไปนะครับผม damage ก่อนที่มันจะ bug เนี่ยก็คือหนึ่งร้อยสิบสองนะครับผมถ้ายิงแขนยิงขาแต่ถ้าหากว่ายิงตัวเต็มๆนะครับผมก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบแต่ถ้ายิงเข้าหัวก็คือแปดร้อยกว่าๆนะครับผมรู้หกร้อยกว่าๆนี่แหละนะครับผมเนาะคือยิงหัวนัดเดียวตายแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเนาะแล้วก็เรื่องโซนฟรีสไตล์ใหม่นะครับผมที่มีการปรับเปลี่ยนอัปเดตมาแบบเยอะมากๆนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมถือว่าเป็นการอัปเดตที่ดีนะครับผมแต่การอัปเดตนี้ก็อย่างที่ว่านะครับผมว่าจะช้าหรือเร็วก็ต้องรอดูอีกทีนะครับผมอย่างเช่นไอ้เจ้าตัว Ice Wall ในโหมด Freestyle นะครับผมคือมันมีเข้ามาตั้งแต่เซิร์ฟ Advanced สองรอบที่แล้วแล้วนะครับผมแต่ก็มันยังไม่ได้ปรับเข้ามาในเซิร์ฟหลักเลยนะครับผมก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับผมว่าการอัปเดตเซิร์ฟหลักใน patch หน้าเนี่ยจะเอาอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันด้วยวิดีโอเปิดตัวของไอ้เจ้าตัวละครใหม่วูฟรากันเลยนะครับผมเนาะโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะท่านผู้ชมบ๊ายบายจุกรู